ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งคณะเลขานุการผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชจำนวน 5 รูป โดยให้พระพรหมโมลีวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นประธาน สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่เตรียมจัดโครงการสวดมนต์ข้ามปีใน 6 วัดหลัก เพื่อความเป็นสิริมงคล คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่ต่ำกว่า 500,000 คน ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่จัดงานยี่เป็งล้านนาอินเตอร์เนชั่นแนลปีที่ 4 ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์ปลูกดาวรวยเป็นปฐมฤกษ์เพื่อใช้ในการต้อนรับคณะพระธุดงค์ในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2558 ที่จะถึงนี้ ติดตามได้ในข่าว DMC NEW สุดสัปดาห์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันปริชาติแซ่เฮในรายการ DMC NEW สุดสัปดาห์ รายการที่รวบรวมข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนา ข่าวสารงานบุญของศูนย์กัลยาณมิตรทั่วประเทศ รวมทั้งกิจกรรมดีๆของน้องๆเยาวชนมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและอนุโมทนาบุญร่วมกันอีกครั้งนะคะ และสำหรับช่วงแรกนี้ค่ะ เราจะไปติดตามข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนากันค่ะ โดยที่คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนะคะ ได้แต่งตั้งคณะเลขานุการผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชจำนวน 5 รูป โดยให้พระพรหมโมลีวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นประธาน ในการประชุมมหาเถรสมาคมเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ อาคารสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ได้แต่งตั้งคณะเลขานุการผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชจำนวน 5 รูป ดังนี้ พระพรหมโมลีวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นประธาน พระพรหมบัณฑิตวัดประยุรวงศาวาสเป็นรองประธาน พร้อมด้วยพระราชสุตตาภรณ์วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระราชมังคลาจารย์วัดปากน้ำภาษีเจริญ และพระมหาศาสนมุนีวัดปากน้ำภาษีเจริญ โดยให้คณะเลขานุการผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชมีอำนาจหน้าที่ในการสนองงาน กลั่นกรองงาน และเสนอข้อคิดเห็นอันเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติศาสนกิจของผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช และปฏิบัติงานด้านอื่นๆ ตามที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชมอบหมาย โดยให้เป็นไปตามกฎข้อบังคับ ระเบียบ คำสั่ง มติ และประกาศของมหาเถรสมาคม และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ ทางด้านพระพรหมดิลกเจ้าคณะกรุงเทพมหานครค่ะ เป็นประธานเปิดสอบธรรมสนามหลวง นักธรรมโทและนักธรรมเอก ที่สนามสอบส่วนกลางวัดสามพระยากรุงเทพมหานครค่ะ พระพรหมดิลกกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีเปิดสอบนักธรรมโทและนักธรรมเอกที่วัดสามพระยาวรวิหารกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นสนามสอบนักธรรมโทและเอกส่วนกลางฝ่ายมหานิกายโดยในปีการศึกษา 2557 มีนักเรียนเข้าสอบนักธรรมชั้นโทเอกจำนวน 147 รูปสำหรับการสอบนักธรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นการทบทวนความรู้ของพระภิกษุสามเณรสำหรับนักธรรมชั้นตรีเพื่อให้พระภิกษุในภูมินวกะมีความรู้ธรรมวินัยพอรักษาตัวได้ นักธรรมชั้นโทเพื่อให้ผู้ศึกษาเล่าเรียนซึ่งอยู่ในภูมิมัชฌิมะมีพรรษาเกิน5พรรษามีความรู้ธรรมวินัยละเอียดกว้างขวางออกไปถึงขั้นพอแนะนำผู้อื่นได้ส่วนนักธรรมชั้นเอกเพื่อให้ผู้ศึกษาเล่าเรียนซึ่งอยู่ในภูมิเถระมีพรรษาเกิน10พรรษามีความรู้ธรรมวินัยละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นถึงขั้นสามารถเป็นหลักในสังฆกรรมและเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ดูแลสั่งสอนผู้อื่นได้ และเช่นเดียวกันนะคะกับที่วัดราชสิทธารามก็ได้เป็นสนามสอบในการสอบนักธรรมชั้นโทและเอกค่ะ วัดราชสิทธารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครได้จัดสอบนักธรรมโทและนักธรรมเอกระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนโดยมีพระธรรมรัตนวิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดราชสิทธารามเป็นประธานในการควบคุมสนามสอบในครั้งนี้ สำหรับสนามสอบณวัดราชสิทธารามซึ่งเป็นการสอบนักธรรมโทและนักธรรมเอกมีสำนักเรียน3สำนักเรียนประกอบด้วยสำนักเรียนวัดราชสิทธารามสำนักเรียนวัดประยุรวงศาวาสและวัดอนงคารามส่งพระภิกษุสามเณรเข้าสอบจำนวน 408 รูปแบ่งเป็นนักธรรมโทจำนวน 244 รูปและนักธรรมเอกจำนวน 164 รูป ด้านพระครูพิสารสรนาถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในฐานะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงกล่าวว่าวัดราชสิทธารามเป็นสนามสอบนักธรรมส่วนกลางซึ่งมีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบมากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 จาก 13 สนามสอบอันดับ 1 ได้แก่วัดไตรมิตรวิทยารามมีผู้เข้าสอบนักธรรมโทและเอกจำนวน 432 รูปอันดับ 2 ได้แก่วัดยาง 415 รูป อันดับ 3 ได้แก่วัดราชสิทธารามมีผู้เข้าสอบจำนวน 408 รูปซึ่งสถิติพระภิกษุสามเณรในสนามสอบส่วนกลางมีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบนักธรรมโทจำนวน 1,924 รูปนักธรรมเอกจำนวน 1,316 รูปรวมทั้งสิ้นมีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบนักธรรมโทและนักธรรมเอกในสนามสอบส่วนกลางจำนวน 3,240 รูป ส่วนบรรยากาศในการสอบธรรมศึกษาในปีนี้นะคะ ก็มีนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนให้ความสนใจเข้าสอบเป็นจำนวนถึง 2 ล้านคน และสำหรับสนามสอบที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็มีผู้เข้าสอบเป็นจำนวนมากค่ะ นักเรียนธรรมศึกษาจำนวน 674 คน ได้ร่วมสอบธรรมสนามหลวงในระดับชั้นตรีโทและเอก ประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ สนามสอบวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยมีพระมหาสุชาติ ชาติชัญโย เลขานุการเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเป็นประธานคุมสอบ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านได้อ่านคำปราศัยของสมเด็จพระวรรณรัตน์แม่กองธรรมสนามหลวง และกล่าวให้โอวาทก่อนสอบว่า การเรียนนั้นจัดเป็นคลังความรู้ที่ไม่รู้จักหมดสิ้น ดังเช่นพระสารีบุตรผู้มีปัญญา ท่านไม่ได้เรียนรู้แค่เพียงชาติเดียวเท่านั้น แต่เกิดจากการเรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงทำให้ท่านเป็นผู้มีปัญญา การเรียนรู้วิชาทางโลกแต่ละชาติแต่ละภพนั้นไม่เหมือนกัน แต่การเรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่ายุคไหนจะอดีตปัจจุบันหรืออนาคต ก็เป็นธรรมะเดียวกัน และธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จัดเป็นการเรียนรู้ที่แท้จริง และเป็นการเรียนรู้ที่จะนำไปสู่ทางหลุดพ้น เราท่านทั้งหลายที่ได้มาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ แล้วน้อมนำไปปฏิบัติ ก็จะเกิดผลแก่เราได้อย่างเป็นอัศจรรย์
นักธรรมชั้นตรีนะคะ ก็ได้สอนให้ดิฉันนะคะ รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักในการทำความดีและการทำชั่วนะคะ แล้วให้เราฝึกสมาธิแล้วก็นำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่างค่ะทำสมาธิทำให้จิตใจเราสงบร่มเย็นนะคะ แล้วก็ ช่วยในการเรียนให้เราเรียนได้ดีขึ้นนะคะ ให้เรามีสมาธิและสามารถควบคุมอารมณ์ของเรานะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะได้ค่ะ ก็อยากเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่สนใจจะมาเรียนนักธรรมชั้นตรีนะคะ ก็มาได้นะคะ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในหลักสูตรของเรานะคะ แต่ก็ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็เป็นผลแก่ตัวเราเองในวันข้างหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางด้านพระครูปลัดสุวัฒนธีรคุณ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเบลเยียมค่ะ ก็ได้เป็นประธานในการเปิดสอบธรรมศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2557 ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตค่ะ พระครูปลัดสุวัฒนธีรคุณ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเบลเยียม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานในพิธีเปิดสอบธรรมศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ โรงเรียนสวนกุหลาบรังสิต โดยมีอาจารย์สิริผลเกิดศรีทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมทั้งกล่าวว่า การสอบธรรมศึกษาเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ และตระหนักในความสำคัญ ในการประพฤติปฏิบัติตนตามแนวทางของพระพุทธศาสนา ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตจึงได้ร่วมสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการเผยแผ่และจรรโลงพระพุทธศาสนาทุกกิจกรรม รวมถึงการจัดโครงการสอบธรรมศึกษาในครั้งนี้ด้วย สำหรับการสอบครั้งนี้ มีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย เข้าสอบจำนวน 1,744 คน แบ่งเป็นสอบธรรมศึกษาชั้นตรีจำนวน 709 คน ธรรมศึกษาชั้นโทจำนวน 734 คน และธรรมศึกษาชั้นเอกจำนวน 311 คนค่ะ
คือลักษณะการเป็นสนามสอบเราก็ปฏิบัติมาอย่างนี้ทุกปี ต่อเนื่องมาหลายปีแล้วครับที่มีจัดให้นักเรียนได้สอบธรรมศึกษาชั้นตรีโทเอกสอบมาหลายปีครับเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการศึกษาที่จะให้เด็กได้เรียนรู้หลักธรรมะมาใช้ในการเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอน เขาก็จะได้นำเอาไปเป็นข้อปฏิบัติในการมาอยู่ร่วมกันในโรงเรียน แล้วก็ เพื่อในการดำรงชีวิตของเขาต่อไป
ค่ะ วันนี้ก็สอบนักธรรมชั้นตรีที่โรงเรียนนะคะ ก็เป็นการสอบครั้งแรกก็ได้รับความรู้มากขึ้นนะคะ เตรียมตัวมาตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่โรงเรียนครูก็ช่วยสอนช่วยศึกษาช่วยติวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็สอบชั้นตรีก็สอบครั้งแรก ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะแบบแต่พระอาจารย์ก็ใจดีค่ะ ช่วยสอนทำผิดเขาก็ไม่มีใครว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งหน้าก็ สอบอีกค่ะ ให้จบชั้นเอกได้ค่ะ เพราะว่าสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วอะค่ะ ค่ะ ก็ในที่ฐานะที่เป็นชาวพุทธนะคะ ก็มีความสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องปฏิบัติตามพุทธศาสนาอยู่แล้วอย่างเงี้ย เราก็ได้รับความรู้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ปฏิบัติตนเป็นคนดีได้ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาลองสอบดูอะค่ะ จะได้มีความรู้มากขึ้น แล้วก็ใช้ในการศึกษาได้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงสิ้นปีกันแล้วนะคะ หลายหน่วยงานก็เตรียมจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เช่นเดียวกันกับที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็เตรียมจัดงานสวดมนต์ข้ามปีเพื่อต้อนรับความเป็นสิริมงคล โดยคาดว่าในปีนี้จะมีพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานไม่ต่ำกว่า 500,000 คนค่ะ นายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือสสส.เตรียมจัดโครงการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2558 เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในวันขึ้นปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวและสังคมเป็นกิจกรรมมงคลแทนการละเล่นหรือกิจกรรมรื่นเริงอย่างอื่นในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ ได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานและกำหนดให้ 6 วัดหลักเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมและมีผู้บริหารจังหวัดเข้าร่วมได้แก่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารวัดเจดีย์หลวงวรวิหารวัดสวนดอกพระอารามหลวงอำเภอเมืองวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารอำเภอจอมทองและวัดท่าตอนพระอารามหลวงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ โดยใช้ชื่อโครงการว่าสวดมนต์ข้ามปีชีวีสดใสเชียงใหม่ร่วมใจเทิดไทยราชันเริ่มพิธีในวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 ตั้งแต่เวลา 22:30 น.เป็นต้นไปซึ่งปีนี้พิเศษจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนจัดทัวร์มาเพื่อกิจกรรมนี้โดยเฉพาะโดยตั้งเป้าไว้ว่ากิจกรรมครั้งนี้จะมีผู้เข้าร่วมประมาณ 500,000 คนค่ะ คุณผู้ชมคะการสวดมนต์ข้ามปีนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะคะเป็นการต้อนรับศักราชใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคลทั้งแก่ตนเองครอบครัวรวมไปถึงประเทศชาติค่ะและช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะช่วงหน้าคุณสุคนทิพย์ศรีวงศ์ได้รวบรวมภาพบรรยากาศงานบุญทั้งประเทศมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันพักสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ DMC NEW สุดสัปดาห์ในช่วงเบรกที่ 2 ค่ะ ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์รับหน้าที่ในการนำเสนอข่าวสารงานบุญที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ มาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ โดยที่ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้จัดงานยี่เป็งล้านนาอินเตอร์เนชั่นแนลปีที่ 4 ค่ะ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานยี่เป็งล้านนาอินเตอร์เนชั่นแนลปีที่ 4 เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานซึ่งเป็นชาวต่างชาติ ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยที่หลากหลาย ทั้งด้านศิลปะ วัฒนธรรม และพระพุทธศาสนา โดยพระครูประหลัดสุวัฒนธีรคุณ ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และแนะนำให้ผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน ได้ทำใจให้สงบนิ่งเป็นสมาธิ ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักของการจัดงาน เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริง นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้สอดแทรกคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเรื่องราวของกฎแห่งกรรม ในบทนำนั่งสมาธิ เพื่อให้ผู้ร่วมงานได้มีความเข้าใจในหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ จากนั้นจึงเป็นพิธีเวียนประทักษิณรอบรัตนเจดีย์และจุดประทีปบนลานให้สว่างไสวไปทั่วทั้งลานธรรม ต่อด้วยการจุดโคมลอยถวายเป็นพุทธบูชา ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า สร้างความตื่นเต้นและความประทับใจให้กับผู้มาร่วมงานทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันลอยกระทงที่สระเศรษฐีทะเลบุญ ทางด้านของไร่สมประสงค์จังหวัดปทุมธานีนะคะได้จัดพิธีปลูกต้นกล้าดาวรวยเพื่อเตรียมต้อนรับคณะพระธุดงค์ธรรมชัยบนเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 4 ที่กำลังจะมีขึ้นในต้นปีหน้าค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาณไร่สมประสงค์จังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีปลูกต้นกล้าดาวรวยเพื่อต้อนรับคณะพระธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 4 โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดปทุมธานีร่วมปลูกต้นกล้าดาวรวยเป็นจำนวนมากค่ะบนพื้นที่ 3 ไร่จำนวนกว่า 3,000 ต้นด้านกัลยาณมิตรสมประสงค์ประณีตพลกรังเจ้าของไร่สมประสงค์ได้กล่าวว่าได้นำที่ดินที่ตนเองซื้อไว้มาปลูกไร่ดาวรวยเพื่อต้อนรับคณะพระธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมารเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์สายทองคำซึ่งได้ปลูกและตัดดาวรวยเป็นปีที่ 4 แล้วโดยร่วมบุญทั้งหมดทั้งคนงานและการดูแลต่างๆโดยในปีนี้นะคะตั้งใจจะดูแลไร่ดาวรวยให้ออกดอกทันใช้ในการโปรยต้อนรับคณะพระธุดงค์กองพันเนื้อนาบุญที่กำลังจะมีขึ้นในต้นเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2558 ที่จะถึงนี้ค่ะ เช่นเดียวกับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะได้ปลูกดาวรวยเป็นปฐมฤกษ์บนพื้นที่ 4 ไร่เพื่อใช้ในการต้อนรับคณะพระธุดงค์ในเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2558 ค่ะ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์ได้ทำพิธีปลูกดาวรวยเป็นปฐมฤกษ์เพื่อใช้ในการต้อนรับคณะพระธุดงค์ที่จะเดินธุดงค์ในเส้นทางพระผู้ปราบมารในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2558 ที่จะถึงนี้ ซึ่งก่อนจะมีการลงพื้นที่ปลูกดาวรวยพระอาจารย์ได้นำสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจาและใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์จากนั้นคณะสงฆ์สาธุชนและน้องๆที่ผ่านการอบรมเยาวสตรีและน้องๆที่ผ่านการบวชสามเณรได้มารับบุญในการปลูกดาวรวยครั้งนี้บนพื้นที่ 4 ไร่จำนวน 14,000 ต้นด้วยความสนุกสนานปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะที่มีส่วนร่วมในการปลูกดาวรวยเป็นปฐมฤกษ์ในครั้งนี้ค่ะ ยังอยู่กันที่กิจกรรมงานบุญของศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์ค่ะซึ่งได้จัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรให้กับชาวพม่าที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ภายในงานพระมหาอุเทนสิริพัทโทประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรซึ่งในครั้งนี้มีชาวพม่ากว่า 50 คนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์มาร่วมปฏิบัติธรรมโดยการประสานงานของคุณกสิทธิ์โคสิตานนท์ประธานหอการค้าจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้ชาวพม่าได้มีโอกาสสวดมนต์ปฏิบัติธรรมและเข้าใจในพระพุทธศาสนาและที่สำคัญได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธในประเทศไทย ด้านผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะต่างก็กล่าวว่าโครงการปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรนับว่าเป็นโครงการที่ดีมากที่เปิดโอกาสให้ชาวพม่าได้มีโอกาสสั่งสมบุญร่วมกันด้วยการสวดมนต์และปฏิบัติธรรมพร้อมทั้งรับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องนอกจากนี้ทุกท่านยังตั้งใจจะกลับไปนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้านอีกด้วยค่ะ ไปติดตามกิจกรรมของน้องๆเยาวชนนักศึกษากันบ้างค่ะชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้จัดอบรม supervisor รอบ final course โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครั้งที่ 33 ค่ะ ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้จัดอบรม supervisor หรือธรรมทูตโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้ารอบ final course ให้กับนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศจำนวนกว่า 3,000 คน ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยมีพระมหาดร.สมชายฐานะวุฒโธผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมพร้อมทั้งได้กล่าวให้โอวาทว่า supervisor ทุกคนกำลังเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์เพราะกำลังทำภารกิจที่สำคัญมากต่ออนาคตของพระพุทธศาสนากิจกรรมตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าที่เรากำลังทำกันอยู่นี้ถือเป็นงานของเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีผู้เข้าร่วมโครงการมากที่สุดในโลกแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาถึง 33 ปียาวนานที่สุดในโลกก็ขอให้ทุกคนภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูพระพุทธศาสนานอกจากนี้นะคะผู้เข้าร่วมการอบรมยังได้รับฟังการบรรยายในหัวข้อเรื่องเส้นทางชีวิตสู่ความสำเร็จของดร.กฤษดาจางใจมนประธานกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดเนเจอร์กิฟต์ประเทศไทยและในโอกาสนี้ท่านได้มอบกองทุนให้แก่โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะความร่วมแรงร่วมใจกันของทั้งบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนนับว่าเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการบรรพชาสามเณรเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยในปีพุทธศักราช 2558 ค่ะและเป็นที่น่ายินดีนะคะที่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดตราดได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากหน่วยงานราชการในระดับอำเภอจนเป็นที่มาของการประชุมปรึกษาหารือกันเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายความสำเร็จของโครงการติดตามจากรายงานพิเศษชุดนี้ค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยเนี่ย ผมเห็นว่า เพื่อมุ่งหวังที่จะปลูกฝังความรักชาติ รักศาสนา แล้วก็รักสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ทำให้เยาวชนเนี่ยได้ รู้รักสามัคคี นะฮะแล้วก็เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีของสังคมในอนาคต นะครับ นอกจากนี้ก็ยังทำให้เยาวชนเนี่ยได้รู้จักถึงวัฒนธรรมประเพณีศีลธรรมอันดีงามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือก็จะได้ห่างไกลจากยาเสพติดด้วย จะสอดคล้องกับนโยบายหลักของรัฐบาลเลยนะฮะก็คือเรื่องนโยบายปลูกฝังค่านิยม 12 ประการให้กับเยาวชน
เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่หน่วยงานราชการเข้าใจในเจตนารมณ์ของโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย และมองเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นอย่างมหาศาลกับเยาวชน สังคมไทยและพระพุทธศาสนาของเรา โดยเหตุนี้เองจึงเป็นที่มาของการประชุมชี้แจงโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นการประชุมหารือกันเพื่อนำความสำเร็จมาสู่โครงการบรรพชาสามเณรในอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมประกอบด้วย คณะผู้บริหารโรงเรียนในอำเภอเขาคิชกูฏ 14 โรงเรียน วัฒนธรรมอำเภอเขาคิชกูฏ คณะผู้จัดงานโครงการบรรพชาสามเณรทั้งพระภิกษุสงฆ์และกัลยาณมิตรจังหวัดจันทบุรีนำโดยพระสมุสรพงษ์สุทธสัทโธ ประธานจังหวัดจันทบุรี และได้รับเกียรติจากนายสิริศักดิ์สิริมังคลา นายอำเภอเขาคิชกูฏมาเป็นประธานในการประชุม รวมทั้งยังให้การสนับสนุนโครงการนี้อย่างเต็มที่
ในส่วนของอำเภอเนี่ยเราได้เล็งเห็นความสำคัญของโครงการนี้นะครับ เราก็เลยได้เข้ามามีส่วนในการที่จะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น นอกจากจะในเรื่องของบ้านของวัดแล้วก็ของโรงเรียนแล้วเนี่ยนะครับ ทางราชการได้จะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการที่จะประชาสัมพันธ์ผลักดัน แล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ได้นำบุตรหลานเข้าร่วมโครงการผ่านทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะฮะผมจะได้มีการจัดประชุมผู้บริหารโรงเรียนขึ้นมาครับ เพื่อที่จะได้ขอความร่วมมือผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยได้ให้ความสำคัญแล้วก็นำเด็กมาเข้าร่วมโครงการ
กุญแจสำคัญที่จะนำความสำเร็จมาสู่โครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยก็คือ ความร่วมมือกันของ3สถาบันหลัก คือบ้าน วัดและโรงเรียนที่ประสานกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และยิ่งถ้าได้รับแรงสนับสนุนจากหน่วยงานราชการอีกด้วย เหมือนอย่างที่เกิดขึ้นที่อำเภอเขาคิชกูฏแห่งนี้ ภาพความสำเร็จที่มุ่งหวังก็เห็นชัดขึ้นทันตา ซึ่งอาจจะเรียกแนวทางนี้ว่าเขาคิชกูฏโมเดลก็ได้ คือชี้แจงให้ทุกภาคส่วนเกิดความเข้าใจและเห็นพ้องต้องกัน ผสานความร่วมมือจนถือเป็นภารกิจร่วมกัน และก่อให้เกิดการมีส่วนร่วม แสดงบทบาทของตนตามหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน พระสมุสรพงษ์สุทธสัทโธประธานจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวกับทีมงาน DMC News ว่าจะนำแนวทางนี้ไปใช้กับอำเภออื่นๆเพื่อให้เกิดประสิทธิผลในการประสานความร่วมมือที่ส่งต่อทีละขั้นตอนจากวัดไปสู่โรงเรียนจากโรงเรียนไปสู่บ้านโดยมีหน่วยงานราชการให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
โครงการนี้ ก็ได้รับความดูแล และก็ได้รับ ในการอุปถัมภ์เนี่ยจากท่านนายอำเภอเป็นอย่างดี พระอาจารย์รู้สึกมีความปลื้มปิติใจมาก ที่ท่านนายอำเภอได้สละเวลาอันมีค่าเนี่ยได้มาเข้าร่วมในการสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ สร้างมิติแนวทางใหม่ในการทำงานต่อไป แล้วคิดว่าจะนำแนวทางในการที่เราจัดทำในอำเภอนี้ ไปขยายผลให้กับอำเภออื่นๆในจังหวัดต่อไป ว่าให้ได้มีโอกาส มีการจัดสัมมนาแบบนี้เกิดขึ้นโดยเชิญ นายอำเภอ แล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาในแต่ละโรงเรียน ให้ได้มาประชุมและก็รับฟังข้อมูลดีๆแบบนี้พร้อมกัน
นางขวัญธนพัฒน์ค้าขายวงวริศประธานศูนย์ประสานงานเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอเขาคิชกูฏผู้อำนวยการโรงเรียนวัดน้ำขุ่นกล่าวว่า ดีใจมากที่มีโครงการดีๆอย่างนี้เพราะจะได้กล่อมเกลาจิตใจเด็กๆให้พวกเขามีคุณธรรมจริยธรรม และเป็นโครงการที่จะช่วยแบ่งเบาการสอนให้กับคุณครูได้เป็นอย่างดี
ค่ายตรงนี้ดิฉันถือว่าเป็นลานธรรมที่จะสอนให้เด็กได้เรียนรู้ และซึมซาบ คุณธรรมที่เด็กจะต้องนำไป ใฝ่รู้ใฝ่เรียนและใฝ่ดี ที่จะเป็นหนทางให้พาไปเป็นเด็กดีวันข้างหน้าทำให้เราเนี่ยเบาภาระในการสอนลงนะคะเราพูดนิดนึงเด็กก็จะรู้และเพราะเด็กได้ถูกฝึกจิตมาแล้วฉะนั้นตรงนี้ดิฉันถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะเป็นเวทีที่ดีมากก็กะว่าอาจจะต้องไปคุยกับเด็กทุกชั้นด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ไปประชาสัมพันธ์ให้ครูเนี่ยประจำชั้นหรือประจำวิชาเนี่ยคงต้องช่วยกันสอดส่องและช่วยกันชักจูงให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาบวชกันเยอะๆเพื่อให้เด็กได้ฝึกทำความดีและเด็กจะได้เป็นชาวพุทธที่ดีด้วยแล้วก็จะได้เข้าใจในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าด้วย
งานของพระศาสนาเป็นงานที่สำคัญที่ต้องทำให้สำเร็จผล เพราะทุกงานล้วนเป็นไปเพื่อยังประโยชน์ให้สำเร็จแก่ตัวของเราเองและมวลมนุษยชาติ ถึงแม้ว่าจะหนักหนาเหนื่อยยากเพียงใด แต่ก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆไปทันที ถ้าพวกเราชาวพุทธช่วยกันแบกรับไว้คนละไม้คนละมือ DMC News รายงาน
ค่ะคุณผู้ชมคะโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยในปีพุทธศักราช 2558 นั้นนะคะนอกจากจะเป็นโครงการที่จะช่วยสืบสานอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนนานแล้วยังเป็นโครงการสำคัญค่ะที่จะช่วยหล่อหลอมให้เยาวชนของชาติเป็นทั้งคนเก่งและคนดีมีคุณภาพด้วยศีลธรรมอีกด้วยค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของ DMC News สุดสัปดาห์แล้วล่ะค่ะดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าวทุกคนต้องขอลาไปก่อนติดตามรับชมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ